สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะเล่านี้ เป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล มันเกี่ยวกับเพื่อนสนิทของผม นนท์ และการเดินทางครั้งหนึ่ง ที่เปลี่ยนเขาไปเป็นคนที่ผมไม่รู้จักอีกเลย เรื่องมันเริ่มขึ้น เมื่อนนท์ชวนผมไปค้างคืนที่บ้านไม้เก่าของตาทวดที่อยุธยา ซึ่งถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี เราไปถึงตอนบ่ายแก่ๆ สภาพบ้านมันเก่าและวังเวงกว่าที่ผมจำได้มาก แต่ความตื่นเต้นที่จะได้ผจญภัยกับเพื่อนก็ทำให้เรามองข้ามไป เราขึ้นไปสำรวจห้องใต้หลังคาที่เต็มไปด้วยฝุ่นและของเก่า และในมุมห้องนั้นเอง เราก็เจอกับหีบไม้ใบหนึ่ง นนท์งัดมันเปิดออกอย่างไม่ฟังคำทัดทานของผม ข้างในมีเพียงล็อกเก็ตเงินเก่าๆอันหนึ่ง วางอยู่บนผ้ากำมะหยี่ที่เปื่อยยุ่ย นนท์หยิบมันขึ้นมาด้วยความสนใจ ก่อนที่เราจะลงไปข้างล่าง คืนนั้น คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ผมสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะได้ยินนนท์ละเมอด้วยเสียงแหบเหมือนคนแก่ พอเช้ามามันก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน มันดูเงียบขรึม เหม่อลอย และที่สำคัญ ล็อกเก็ตอันนั้นไม่อยู่บนคอของมันแล้ว มันเอาแต่ลูบคลำมันอยู่ตลอดเวลา และไม่ยอมตอบคำถามผมเลย บรรยากาศในบ้านเริ่มน่ากลัวขึ้น ผมมักจะได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนคนเดินอยู่ชั้นบน แต่พฤติกรรมของนนท์น่ากลัวยิ่งกว่า ที่ทำให้ผมช็อกที่สุด คือตอนที่เห็นมันยืนฉีกเนื้อหมูดิบๆ ที่เราซื้อมาทำกับข้าวเย็นเข้าปาก เคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย เลือดสดๆไหลเปรอะมุมปาก ผมตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ตะโกนเรียกชื่อมัน นนท์ มึงทำบ้าอะไรวะ มันค่อยๆหันมามองผม ดวงตาของมันไม่ใช่ดวงตาของเพื่อนผมอีกต่อไป มันแข็งกร้าวและเย็นชา ก่อนที่มันจะพูดด้วยน้ำเสียงแหบ เสียงเดียวกับที่ผมได้ยินในคืนนั้น เหว คำเดียวสั้นๆ แต่มันทำให้ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว ผมรู้ทันทีว่าต้องพานนท์ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ผมเลยแกล้งทำเป็นใจเย็นแล้วชวนมันกลับกรุงเทพ ทันทีที่ผมพูดจบ นนท์กระชากเสียงตอบกลับมาทันที ไม่ กูไม่กลับ แล้วมันก็มองหน้าผม ยิ้มเยาะก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ผมชาว่าไปทั้งตัว พวกเราชอบที่นี่ คำว่าพวกเรา มันชัดเจนแล้วว่า ในร่างของเพื่อนผมไม่ได้มีแต่เขาคนเดียวอีกต่อไป คืนนั้นผมรอจนมันหลับไปก่อน ค่อยย่องไปที่ประตูทางออก แต่ทันใดนั้น ร่างของนนท์ก็มายืนขวางอยู่ตรงหน้าผมในความมืด มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลอดเข้ามาทำให้ผมเห็นรอยยิ้มที่ฉีกกว้างจนถึงใบหูของมัน จะไปไหนเหรอเอก ผมกลัวจนพูดไม่ออก ขาผมก้าวถอยหลังโดยอัตโนมัติ นนท์ มึงเป็นใคร กูไม่ใช่เพื่อนมึง มันก็บิดตัวผิดรูปแล้วพุ่งเข้าใส่ผม ผมเสียหลักล้มลงไปกับพื้น นนท์ขึ้นมาคร่อมร่างผมไว้ แรงของมันเยอะมากจนผมดิ้นไม่หลุด มือของมันบีบคอผมจนหายใจไม่ออก ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น ผมรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี กระชากสร้อยล็อกเก็ตออกจากคอของมันเต็มแรง อากเสียงกรีดร้องแหลมสูงของผู้หญิงดังขึ้น ร่างของนนท์ชักกระตุกอย่างรุนแรง ผมอาศัยจังหวะนั้นปาล็อกเก็ตในมือทิ้งไปสุดแรง มันกระทบกับผนังแล้วแตกสลาย ร่างของนนท์ที่คร่อมผมอยู่ก็ฟุบลงมาทับผม สลบไปแล้ว ผมลนลานพานนท์หนีออกมาส่งโรงพยาบาล มันฟื้นขึ้นมาโดยจำอะไรไม่ได้เลย หมอบอกว่าอาจจะเพราะความเครียด หลังจากนั้นนนท์ก็กลับมาเป็นปกติ แต่สำหรับผม ภาพในคืนนั้นมันก็ยังตามหลอกหลอนผมอยู่เสมอ ผมพยายามหลอกตัวเองว่าทุกอย่างมันจบแล้ว จนกระทั่งเมื่อคืนนี้เอง โทรศัพท์ผมดังขึ้นตอนตี 2เป็นเบอร์ของนนท์ผมรับสายด้วยงัวเงีย ฮัลโหล มีอะไรวะนนท์ปลายสายเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะมีเสียงนนท์ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงปกติ เปล่าเปล่ากูแค่นอนไม่หลับว่ะ เราคุยกันสัพเพเหระอยู่สองสามประโยค จนผมบอกลามัน เออ เออ งั้นแค่นี้ก่อนนะเว้ย ง่วงละ เดี๋ยว เสียงนนท์รั้งไว้ มีอะไรอีกวะ ผมถามอย่างรำคาญ แล้วสิ่งที่ผมได้ยินตอบกลับมา ก็ทำให้ผมตาสว่างและตัวแข็งทื่อจนถึงตอนนี้ ปลายสายเงียบไปอึดใจ ก่อนจะมีเสียงกระซิบแหบเสียงเดียวกับที่ผมได้ยินในบ้านนั้น ดังออกมาจากโทรศัพท์
มึงคิดว่ากำจัดกูได้ง่ายๆ หรือ กูน่ะ ยังอยู่ในนี้ อยู่ในตัวเพื่อนรักของมึงไง
แล้วสายก็ตัดไป